สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมออสตูทุกท่านเลยนะฮะ และวันนี้ก็มาถึงกับอาจารย์โกโจซาโตรุที่เราปั้นมาอย่างเนิ่นนาน ที่ไหนนะครับ ปั้นไม่นานแต่สุ่มมานานนะฮะ กว่าจะออกมาเป็นตัวนะครับผม <laughs> และนี่คือ มหาโคทีมโกโจซาโตรุแล้วก็ support อีกมากมายนะครับ ผมกำลังคิดว่าจะเอาตัดเลือดหรือว่าเอาทันจิโร่ไปแต่ว่าถ้าทันจิโร่ไปนะครับ มันจะมีดาบงอกมาจากปากมันจะไม่เท่นะเนี่ยนี่คือเอฟเฟกต์โคตรเท่นะเฮ้ยสรุปกูมารีวิวตัวไหนกันวะเนี่ย <laughs> และนี่ก็คือเอฟเฟกต์โกโจซาโตรุที่แบบโคตรเท่นะครับระหว่างสูรศาสตร์สีม่วงและสูรศาสตร์สีแดงเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวช่างมันเถอะนะ <laughs> และนี่ก็คือโกโจซาโตรุกับบรรดา support ของเขาทั้งหมดเลยนะทั้งหมดก็จะเป็น support ให้กับโกโจหมดเลยนะครับเอ่อเมลิโอดัสนะครับ support ให้กับโกโจแล้วก็พุชชี่นะครับ แล้วก็ตัว buff นะฮะแล้วก็ slow นะครับทุกตัวจะเป็น support ให้กับโกโจหมดเลยและที่สำคัญเราจะมาดูกันนะครับว่าโกโจซาโตรุจะมีความตึงสุดๆในเกมนี้หรือเปล่านะครับสำหรับหยุดเวลาแล้วก็ระเบิดพลัง อันแข็งแกร่งของเขาคือเขาสามารถหยุดเวลาแล้วก็ระเบิด damage ได้อีกด้วยนะครับบอกคำเดียวว่าไม่ธรรมดาเลยมาเรามาดูกันนะครับว่าระดับโกโจซาโตรุนะครับจะตึงขนาดไหนติดตามรับชมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยและที่สำคัญเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับก็ต้องใช้ตังค์นะครับปัจจัยหนึ่งนะครับผมแน่นอนก็ต้องวางตังค์ก่อนแล้วก็อัปเกรดไปอีกนานแสนนานนะครับท่านผู้ชม <laughs> อัพตังค์ไปเลยละกันนะครับจูบ้า
สนับสนุนโดย EditMeis Shop กับการบริการสุดตึงของ EditMeis ในคราวนี้ก็จะเป็นทางฝั่งบริการของ Bloxfruits แน่นอนว่าการบริการของ Bloxfruits ของ EditMeis สำหรับช่วงรับฟาร์มบอกคำเดียวว่าเยอะจะจัดมีทั้งบริการรับฟาร์มต่างๆ อีกมากมาย น่าจะทั้งหมดที่อยู่ในเกมนี้แล้วก็ว่าได้ บอกคำเดียวว่า ราคาย่อมเยาจับต้องได้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นนั้น ผมจะให้ดูการบริการรับฟาร์ม ต่างๆก่อน บอกคำเดียวว่าบริการรับฟาร์มของพี่แกนั้น ตรึงเปี้ยเกือบจะทุกอย่างของในเกมแล้ว มีทุกเผ่ากันเลยก็ว่าได้บริการแบบสุดตึงโคตรถูกเพราะมีจำหน่ายไอดีเริ่มต้นสุดตึงด้วยนะ ตึงเปี้ย
และแล้วก็ตัดมาใน wave ที่ห้าสิบที่ผมเก็บเงิน เจ็ดจุด เจ็ด ล้านเพื่อทำการอัพโกโจซาโตรุให้ตันและนี่ก็คือโกโจซาโตรุตอนอัพตันครับผมแล้วก็จะมีการระเบิดพลังไสยเวทนะฮะกลางอาณาเขตของเขาแต่ช่วงนี้ skill bug ไม่รู้เป็นอะไรนะครับจริงๆผมอยากดู Unvision Effect ของเขามาก ตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะแต่ตอนนี้ คือไม่มีนะครับมา ในช่วงแรกนะครับผมจะทำการ auto การระเบิดพลังกลางอาณาเขตของโกโจไปเลยนะครับและนี่ก็คือการระเบิดพลังของเขาดูให้เต็มตาซะ หนึ่ง สองสาม นิ่งกิบไม่ไหวติง และนี่คือการหยุดเวลาใหญ่ พร้อม damage อีก ไม่รู้ว่าแน่ใจว่า เจ็ดจุดห้า บี หรือ หกจุดห้า วะ ยังไงก็ใครรู้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เฮ้ย บอกคำเดียวหยุดเวลาโคตรนานนะโกโจ และนี่ก็คือสุดยอดมหาเวทตัวตึงนะครับ ในการดีดนิ้ว ปิ้ว สายเวทเขาเรียกว่าอะไรวะ สายเวทสีม่วงนะครับ สุรดาสีม่วง แล้วก็อะไรสักอย่าง <laughs> ปิ้วดีดใส่หน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และท่ารุนแรงสุดๆบอกคำเดียว ว่าตายหายยกดงแถมเป็นเส้นเท่าเห็บหมา เออไม่ใช่เส้นก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าแบบเป็นกลวยแล้วแบบใหญ่ๆนี่มันน่าจะตึงนะอันนี้มันมันกลวยเล็กไปหน่อยนะ <laughs> ก็ตึงเลยนะครับ และจังหวะเนี้ยเราก็ต้องเก็บเงินอีกเนิ่นนาน แล้วก็ใช้โกโจซาโตรุตัวนี้ การต้น ไปอีกยาวนานมาก
Five minutes later.
ๆ และแล้วเวลาก็ผ่านไปสำหรับโกโจซาโตรุตัวนี้ การได้ถึง แปดสิบสี่ wave จริงๆมันก็การได้ไกลกว่านี้ แต่ผมก็ทำการที่จะวางหยุดเวลาก่อนก็โกโจเหมือนกันนะนะ แล้วก็ทำการที่จะวางโกโจซาโตรุเพื่อการหยุดเวลาไว้ก่อน ไม่อย่างนั้น บ้านเราอาจจะแตกและสุขิตร้ายในที่สุด อ่าคิโมจินะ แล้วก็ทำการอัปเกรดไปเลย เออจริงๆวางพุชชี่ไว้ด้วยนะ และนี่ก็คือพุชชี่แบบเป็นการเร่งเวลาและเข้าเขต skill ของเขา เมียวแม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 ว เพื่อการเร่งเวลาในขอบอาณาเขตในพื้นที่ แต่เร่งไปทำไมนะฮะ ก็คือมันเร่งเฉพาะสถานะพิเศษนะครับ แบบติดลงติดเลือดนะฮะ ให้มันหายไวขึ้นแล้วก็ติดแบบช่วงเวลาอันรวดเร็วนะครับ แต่ทีมนี้ ไม่มีสถานะเลยแม้แต่ตัวเดียว ใช่กูจะเร่งทำไม และจังหวะนี้แหละครับ ผมจะทำการที่จะหยุดเวลาโกโจซาโตรุไปเรียงตัวแบบต่อเนื่อง ตอนนี้ก็อัปเกรดไปก่อน นี่ผมอัปเกรดในขั้นที่หยุดเวลาจิ๋วนะครับ ระดับโกโจเจ็ดดาว ในสามตัวนี้สี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวปึ้งหยุดเวลาเวลาเพื่อต้องการหยุดเวลา แล้วก็รอสัญลักษณ์บนหัวเขาหาย แล้วก็หยุดต่อเนื่องไปอีก แบบอัตโนมัติ ผมจะหลุดแบบหยุดแบบ auto นะครับ แบบไม่ไม่ใช้อะไรกดไปเลยนะฮะ คือผมจะหยุดแบบ auto เลย ก็คือการเล่นแบบสบายๆชิลๆนะครับนำมาดูกันว่าเราจะได้กี่ wave ในการเล่นแบบสบายและโคตร chill อ่าตึงเลยปะล่ะ นี่ครับโอ้หยุดแล้วก็ auto ไปเลย มา มา นี่แล้วก็หยุดแล้ว auto ไปเลย จังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ และเราจะสามารถพิชิตได้กี่ wave แล้วก็ทำการ interval หนึ่งวิไปแบบต่อเนื่องนี่ interval หนึ่งวิแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเลย มันทำการอัปเกรดขั้นสุดท้าย มันจะเรียงการหกวินาที ก็คือหกวิตีหนึ่งครั้งก็เรียงตัวไปเลยนะครับ ในการตีทีละหกวิ ผมก็ทำการกันโคลนไว้ด้านหลัง และกันว่าตรงนี้อีกหนึ่งตัว จริงๆก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ ในช่วงการทดลองในช่วงแรก ตอนที่โกโจซาโตรุระเบิดโคนและโคนไม่ระเบิดนะครับ คือตายไปเลยอ่ะโคนไม่ระเบิดอันนี้คือความสามารถของโกโจอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่านะในการกด skill ไปแล้วเนี่ย ก็คือตัวที่มีสัญลักษณ์สถานะพิเศษแบบโคนอะไรเงี้ยคือมันตายไปเลยแล้วไม่แตกตัวนะครับจริงบอกว่าถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ ด้านล่างคลิปนี้เลย นะครับถ้าใครที่ดูอยู่ก็สามารถเดากันได้นะครับว่าโกโจซาโตรุสามารถไปได้กี่ wave ถ้าเดาถูกแล้วแล้วก็โดยการส่งจิโกไปซี่ตูดแมวที่บ้านคุณ เฮ้ย คือ <laughs> นี่มันรางวัลตรงไหนวะเนี่ยและที่สำคัญเลยถ้าใครเล่นขี้โกงแล้วแล้วก็จะขอให้ท้องผูกอึไม่ออกหนึ่งวันบ้า ถ้าอย่างไงแล้วแล้วก็อย่าข้ามคลิปนี้กันนะครับ <laughs> ไอ้เจ๊กอไปด้านหลังนี่มันมันตอบมันก็รู้ก่อนดีกว่าและที่สำคัญเลยโกโจซาโตรุโคตรตึง และตอนนี้ผมได้ปิด auto skill ของโกโจไปแล้ว และ ก็รอ monster เข้ามาทะลวงหลัง บอกคำเดียวและค่อย skill กดระเบิดใส่หน้าของเขา พร้อมหยุดเวลาอีกด้วย ตึงเปีย
Five minutes later.
เอามาแล้วครับใน wave ที่หนึ่งร้อยห้าก่อนที่จะทำการกดโกโจซาโตรุที่ทำการหยุดเวลาหมู่และกดย้อนเข้าไปด้วยและตอนนี้ damage ของผมก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่า B นะครับ แต่ที่สำคัญ damage หลักร้อยถ้ากดโกโจเพียงนัดเดียว ถ้ามีลูฟี่แล้วแล้วก็มันจะไม่ใช่เออ ไม่ใช่มหาทีมโกโจมันจะเป็นมหาทีมลูฟี่แทนถ้ามีโกโจพร้อมลูฟี่แล้วแล้วก็ damage ของคุณอาจจะถึงหลักทีได้ <laughs> ที่สำคัญเลยต้องไปไกลๆอ่ะลูฟี่ถึงจะมีผลเยอะนะและนี่ เข้ามาใน wave ที่หนึ่งร้อยแปดแบบโคตรตึงแล้ว โคตรตึงเลยอะครับน้องๆดูดิใน wave ที่หนึ่งร้อยแปดกับเลือดที่ไหลเป็นน้ำเมนไหลลินที่สำคัญเลยถ้ามีกัดด้วยก็ damage ก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่ไม่ใช่มหาทีมกัดแต่อย่างใด แต่นี่คือมหาทีมโกโจซาโตรุยังไงเล่า และนี่ก็คือมีโกโจแล้วก็ support ให้กับเขาแบบเพียบเลยแต่โกโจนั้นการโจมตีของเขามันระยะระเบิดวง <laughs> เชี่ย damage พุ่งเข้าไปเป็นพันเลยตอนนี้ damage ของผมนะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ B ครับโอ้โห damage เยอะมากนะฮะ และที่สำคัญเลยหยุดเวลาด้วยและตอนนี้เวลาในรอบอาณาเขตก็ได้หยุดลงนะครับบอกคำเดียวว่าการหยุดเวลานี้นานด้วยนะครับท่านผู้ชมหยุดไปเลยอ่ะแม้ว่าจะข้าม wave มอนก็จะไม่ออกมานะครับเพราะว่ามอนแม่งโดนหยุดเวลาอยู่ข้างหลังแบบเป็นกระตับเลยนะฮะและมอนก็เริ่มวิ่งออกมาแล้วใน wave ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ว้าวแล้วก็มีข้างหลังที่โดนระเบิดแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับ กระจายรอบอนุบริเวณเลยเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม ว่าระดับ โกโจซาโตรุนะฮะตัวตึงของกลุ่มแม่น้ำไนล์เลย <laughs> ตัวตึงเลย ตัวตึงในเกมมาตอนนี้คือตึงที่สุดแล้วนะครับสำหรับในเกมเพราะว่ามีครบครันเลยนะฮะทั้ง damage ทั้ง support ในตัวเลยก็ว่าได้ กับ skill กลางอาณาเขตนะครับพรมแดนไร้เขตของเขา มันตึงมากจริงๆฮะ ดูดิตอนนี้ monster ที่หลุดเข้ามานะครับก็เริ่มตัวระเบิดนะฮะตัวต่อไปที่เราจะทำการกด เพื่อย้อนกลับทั้งหมดทั้ง map แถมเลือดเด้งเต็มหลอดอีกด้วยนั่นก็คือพุชชี่เบลนะฮะ เวลาจะกดพุชชี่ปุ๊บตอนเราจวนตัวจริงๆครับตอนนี้ยังไม่จวนนะฮะตอนนี้ก็อีกไกลอยู่กว่าจะจวนตัวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยและตอนนี้ใน wave ที่หนึ่งร้อยสิบสี่กับมอนส์ที่วิ่งมาเป็นกระตับแถมเลือดเป็นสิบที <laughs> เฮ้ยนี่มันสิบทีสิบบีเนี่ยให้ตายเถอะเยอะชิหายเลย นะเลือดก็เป็นทีแล้วตอนนี้คือตัดไปครึ่งหนึ่งเลือดก็เยอะเหมือนเดิมอ่ะโอ้โหผมเห็นหลอดเลือดแล้ว skill โกโจซาโตรุก็แทบจะไม่สะกิดไข่ของมอนแล้วครับน้องๆ คือกดไปทีนี้เลือดแทบจะไม่กระดิก <laughs> เลือดมันเยอะเกินนะฮะตอนนี้ฮะ และนี่ ก็คือการต่อสู้อันแสนดุเดือดโกโจตันแค่ตัวเดียวเพราะอัพขั้นสุดท้ายแม่งมันแพงมากเจ็ดล้านเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือตันได้แค่ตัวเดียวนะตัวอื่นก็คอย support อยู่เวลาแบบต่อเนื่องนะครับแบบ automatic ทั้ง map เลยนะฮะตึงเปี้ยเลย ดูดิครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ก็เข้ามาถึงช่วงเวลาที่จะคลายแม็กอีกแล้ว กับท้าย wave ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแบบ auto skip ไปเลยไม่มีทำการหยุดหรือปิด skip แต่อย่างใด และนี่เมื่อเขาเดินผมจะทำการกด push เออ เวลาจงกลับไป ดูเข้าไปครับดูเข้าไปโอ้แหลกโอ้ แหลก ดูดที่แม่งแหลกเลย <laughs> หมุนเท้งเต้งอยู่บนอากาศและกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งพร้อมกับเลือดที่เต็มเปี่ยมโอ้โห เต็มเลยเลือดเต็มเหมือนเดิมนะฮะและนี่ก็วิ่งมาเป็นกระตับพร้อมไม่โดนหยุดเวลาแต่ก็โดนไปอีกแล้วแต่มันต้องโดนแหละนะฮะใน wave ที่หนึ่งร้อยสิบเก้า และ wave ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับท่านผู้ชมและ damage ของผมตอนนี้ก็ สองพัน บี แล้ว ว้าวถ้าเอาการ์ดพร้อมพุชชี่เร่งเวลานะฮะบอกคำเดียวนี่คู่หูโคตรโกงกับการปั๊ม damage เลยนะครับแม่งตึง <laughs> บอกคำเดียวว่า damage ของเราจะทะลุฝ้าบ้านมากๆนะครับและก็ต้องมีโกโจซาโตรุตัวนี้เข้าไปด้วยอีกแล้วแล้วก็ ไม่อยากจะคิดเลย damage จะเยอะขนาดไหนนี่ไม่มีกัดนะฮะยังไม่มีกัดนะครับตัวระเบิด damage นะฮะดูครับยังตึงขนาดนี้เหมือนทั้งหมดเนี่ย support ล้วนๆเลยนะครับนี่งานสุดยอดมหาทีมโคตร support <laughs> ไม่มีย้อนไม่มีกันบ้านแต่ก็ sup ได้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใน wave ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมฮะ ตึงเปี้ยเลยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองกับเลือดอภิมหาศาลจัดๆกับการ auto skip แบบไม่ปิดเลย ดูดิครับท่านผู้ชม เมื่อว่า ผมจะกด skill โกโจซาโตรุไปในช่วงเวลานี้ แต่ มันก็แทบจะไม่ตายแล้วครับมันอึดมาก damage ของเราไม่พอเรามีแต่ support สุดใจอ่ะ เอ้ยผมเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเลยว่าตอนนี้เราจะไปได้กี่ wave กันนะเนี่ยเอาละครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วครับท่านผู้ชม เชียร์แบบโซโล่แบบไม่ได้กระดิกนิ้วเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะฮะแค่กด skill เฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับ มา จังหวะนี้อ่ะคือโอ้โห สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ บี ตีเป็นเลขเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เจ็ดพัน ล้านล้านเหรอ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันเจ็ดแสนล้านนะฮะ ประมาณเจ็ดแสนล้านแล้วจังหวะนี้ <laughs> เชี่ยเยอะมากครับท่านผู้ชมไม่ใช่เจ็ดแสนล้านเนี่ยกูต้องพูดว่าอะไรวะสี่แสนล้านนะครับใช่ไหมหลักพันนะครับ เปล่าว่าหลักร้อยต้องพูดสี่หมื่นล้านแบบนี้อะไรกัน โอ้โหตกคณิตเกรดแปดได้แล้วโอ้โหถ้ายังไงก็ damage เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่า damage ที่ผมทำตอนนี้มันเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยอ้าวแล้วกูลืมดู wave แล้ว wave เมื่อกี้มันจบที่เท่าไหร่วะ <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับว่าเมื่อกี้ wave ที่เท่าไหร่ และ damage ของผมทำไว้ที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ตึงเปี้ยนะฮะ อย่าให้มีการ์ดนะรับรอง น้องอะ ระเบิดแน่ๆ damage น่าจะเป็นหมื่นเบียร์ครับน้องๆ <laughs> แม่งตัวตึงแม่น้ำนายอะ อย่างนี้ไม่ได้เลย
Oh my god!